Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะผมจะมาอัปเดตข่าวสารในวงการรถยนต์นะครับ โดย อี พี นะผมจะมาพูดถึงข้อมูลของรถยนต์ Baojun Yunduo นะฮะ ซึ่งรถยนต์รุ่นนี้นะครับเตรียมจะเปิดตัวในประเทศจีนในวันที่ สิบ สิงหาคมถึงนี้ โดยคาดการณ์ว่าจะเป็นคู่แข่งของ บี วาย ดี Dolphin นั่นเองนะฮะ แต่ก่อนที่จะไปดูข้อมูลของรถยนต์รุ่นนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ไป เบาจุนเปิดรับจองรถ อี วี ตัวถังแฮชแบ็กสำหรับคนเมืองรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง หยุนตัวล่วงหน้าแล้วนะฮะ ก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการในวันที่ สิบ สิงหาคมที่ถึงนี้ โดยจะลงสู้ศึกรถยนต์ขุมพลังไฟฟ้าล้วนที่มีราคาจับต้องได้ และมีคู่แข่งเป็นรถที่กำลังมาแรงในประเทศจีน และในประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าง บี วาย ดี Dolphin ซึ่งเบาจุนเองนะครับก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากบริษัทร่วมทุนอย่าง เอส เอ ไอ ซี จี เอ็ม Wuling หรือ เอส จี ดับเบิลยู เอ็ม ที่ถือเป็นอีกหนึ่งยักษ์ใหญ่ในวงการรถยนต์นะครับจุดเด่นของ Baojun Yunduo นะฮะ อยู่ที่มิติตัวถังที่มีความยาว ความกว้าง และความโปร่งภายในตัวรถมากกว่าคู่แข่งในพิกัดเดียวกัน โดยเฉพาะแนวทางการออกแบบที่เน้นความสบายของผู้ขับขี่และผู้โดยสารทุกตำแหน่งที่นั่ง ภายนอกนะครับ มาพร้อมกับไฟหน้าทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบแยกชิ้นส่วน เช่นเดียวกับรถไฟฟ้าล้วนรุ่นน้องอย่างเบาจุนมินิ อี วี กระจังหน้าแบบทึบ รวมไปถึงมือจับเปิดประตูแบบเรียบเนียนไปกับตัวถัง มาพร้อมด้วยการตกแต่งวัสดุโครเมียมที่เพิ่มความหรูหรา สิ่งที่สร้างความแตกต่างนะครับให้เหนือจากคู่แข่งนะครับผมนั่นก็คือการออกแบบเสาต่างๆของตัวรถ และกระจกหน้าต่างรอบคันรถ ให้มีความโปร่งในลักษณะเช่นเดียวกับรถ เอ็ม พี วี นะฮะ สำหรับมิติตัวถังของ Baojun Yunduo นะฮะ ความยาวของตัวรถนะครับจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสูง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อย มิลลิเมตรนะฮะ สำหรับภายในของ Baojun Yunduo นะฮะ มาพร้อมกับแนวคิดที่จะเปลี่ยนห้องโดยสารนะครับให้เป็นห้องนั่งเล่นเคลื่อนที่ โดดเด่นด้วยเบาะนั่งคู่หน้า ออกแบบลวดลายเสมือนโซฟาหลุย ที่มีความหนานุ่มและความหรูหราเข้าไว้ด้วยกัน พร้อมกับฟังก์ชันในการเอนแบบแบนราบ เปลี่ยนห้องโดยสารให้กลายเป็นเตียงที่สามารถเอนนอนได้จริง อีกทั้งเบาะแถวหน้านะครับยังสามารถปรับเอนได้พอสมควร มาพร้อมกับระบบเชื่อมต่อ และจอ Infotainment ขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว ทำงานภายใต้ระบบปฏิบัติการ Link โอ เอส สองจุดศูนย์ ที่มาพร้อมกับจอความละเอียดสูง รวมไปถึงการสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร ให้มีสุนทรียภาพมากขึ้น ด้วยไฟตกแต่งที่สามารถปรับได้มากถึง สองร้อยห้าสิบหก สี ปิดท้ายด้วยการใช้โทนสีตกแต่งภายในห้องโดยสาร ให้เป็นสีเขียวสุดโดดเด่น ตัดกับทริมการตกแต่งสีทองแดงตามสมัยนิยมนะฮะ สำหรับขุมพลังของ Baojun Yunduo นะฮะ มาพร้อมกับขุมพลังไฟฟ้าเดี่ยวกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้า แรงบิดสูงสุด สองร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับแบตเตอรี่ สอง ความจุนะครับ ได้แก่ สามสิบเจ็ดจุดเก้า กิโลวัตต์อาว และ ห้าสิบจุดหก กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อหนึ่งรอบการชาร์จนะครับ อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ กิโลเมตร และ สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะฮะ ซึ่งจำกัดความเร็วสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทั้งนี้นะครับยังมีระบบ fast charge ที่สามารถชาร์จประจุจาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นนะฮะ สำหรับราคาวางจำหน่ายนะครับของ Baojun Yunduo นะครับคาดว่าราคาจะเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน หยวนนะครับหรือตีเป็นเงินไทยจะอยู่ที่ประมาณ สี่แสนเจ็ดหมื่น กว่าบาทนะฮะทั้งนี้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมของ Baojun Yunduo นะฮะจะถูกเปิดเผยในวันที่ สิบ สิงหาคมที่ถึงนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้อัปเดตข่าวสารกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย